ให้โอกาสเกินไป ก็จะทำให้คนทำผิดได้ใจ เป็นคนดีเกินไป ก็จะถูกเอารัดเอาเปรียบ ใจกว้างเกินไป ก็จะเสียในสิ่งที่ไม่ควรเสีย เสียสละเกินไป ก็จะไม่ได้สิ่งที่ควรจะได้ มีเมตตาเกินไป ก็จะเปิดช่องให้ผู้ไม่หวังดีเข้าถึงตัวได้ง่าย อย่าใจดีจนตายใจ จงมีความพอดีในสิ่งที่ทำ พอโลกปัจจุบัน เปลี่ยนแปลงไปมาก ไม่ต่างอะไรกับใจคน การที่เราเป็นคนจริง และก็ไม่มีผลประโยชน์อะไรกับใคร ย่อมเป็นการคัดคนที่จะมาคบกับเรา ถ้าคนใดที่เขามีความจริงใจ ยิ่งคบกันไปนานเท่าไหร่ ความจริงใจก็จะยิ่งชัดเจนมากขึ้น ส่วนคนใดที่ไม่มีความจริงใจ พอรู้ว่าเราไม่มีผลประโยชน์ให้ พอคบกันไปสักพัก เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆห่าง แล้วหายหน้าจากเราไปเอง